มันต้องปรับ mindset กันนะ คนไทยในในวันนี้มันต้องมันต้องปรับ mindset ว่า โลกในวันนี้ มันไม่ใช่โลกของการชาตินิยมประเภทปิดประเทศอะค่ะ แต่มันเป็นโลกของการที่ทุกอย่างต้องเปิดเพื่อให้เกิดการไหลเวียนให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะใช้ทรัพยากรแล้วก็ร่วมกันพัฒนาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุด เพราะว่าทุกวันนี้ทุกประเทศอะอัตราการเกิดน้อยลงหมด แต่ของไทยเนี่ยมันน้อยในขั้นที่มันจะวิกฤต เรื่องให้สัญชาติครับ อ่ะ ขอนั่งอ่านข่าวเลยแล้วกันเรื่องนี้เรื่องให้สัญชาติ ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร เปิดหลักเกณฑ์ให้สัญชาติผู้อพยพชนกลุ่มน้อยตามมติครม.ต้องอยู่ไทยก่อนปี สี่สอง คือต้องอยู่ไทยมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีใช่ไหม เมื่อวันที่ สามสิบ คือเมื่อวานนะคะ จากกรณีครม.อนุมัติหลักการตามที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เสนอหลักเกณฑ์เร่งรัดแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคล ให้กับบุคคลที่อพยพเข้ามาในราชอาณาจักรเป็นเวลานาน รวมถึงกลุ่มที่เกิดในราชอาณาจักร ซึ่งปัจจุบันมีชนกลุ่มน้อยกลุ่มชาติพันธุ์รอการพิจารณาสถานะจำนวน สี่แสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบหก คน ทางโฆษกประจำสำนักนายกนะคะ บอกว่าสำหรับ สี่ กลุ่มที่จะได้รับการพิจารณานะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่อพยพมาอยู่ไทยเป็นเวลานาน คือตั้งแต่ปี สองเจ็ด ถึง สี่สอง โอ้โห สองเจ็ด อายุเกือบแบบ คือเยอะมากแล้วนะคะ มีประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คน และกลุ่มที่สอง เมื่อปี สี่แปด ถึง ห้าสี่ มี สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คน กลุ่มที่สาม กลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของชนกลุ่มน้อย มีประมาณ สองหมื่นเก้าพัน คน และกลุ่มที่สี่ กลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน โดยมีการสำรวจไปแล้วประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน โดยมีการสำรวจไปแล้วประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ใช้ในการกรองจากคนกลุ่มนั้นแล้วกรองลงมาอีกนะคะ อันแรกคือหลักเกณฑ์นะคะ บุคคลที่ได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนประวัติไว้ในอดีตจนถึงปี สองห้าสี่สอง และที่สำรวจเพิ่มระหว่างปี สี่แปด ถึง ห้าสี่ โอเค ก็คือเคยมีการลงทะเบียนไว้ก่อนนะว่าอพยพมา แล้วก็บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ภายในปี สี่สอง เด็กและบุคคลที่กำลังเรียนหรือจบการศึกษาแล้ว คนไร้รากเหง้าและคนที่ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศ ซึ่งเข้ามาอยู่อาศัยภายใน สิบแปด มกราคม สี่แปด แต่ตกหล่นจากการสำรวจ คือพวกนี้มีเลขประจำตัวอยู่นะคะ มีเลขประจำตัวอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้สัญชาติ ต่อมาบุตรของชนกลุ่มน้อยและกลุ่มชาติพันธุ์ สิบเก้า กลุ่ม มีหลักฐานการเกิดในไทยแต่ยังไม่ได้รับสัญชาติ พูดและเข้าใจภาษาไทยกลางหรือภาษาถิ่นที่ใช้แพร่หลายในพื้นที่ภูมิลำเนา ปกตินะ ถ้าแบบกฎหมายสากลเนี่ย เด็กคนไหนเกิดในประเทศไหนนี่ต้องได้สัญชาติประเทศนั้นโดยอัตโนมัติเลยด้วยซ้ำนะคะ โอ้โห นี่อยู่มาตั้งนานแล้วนะ ยังไม่ได้นะ ต่อมาเป็นส่วนของคุณสมบัตินะคะ มีชื่อในทะเบียนบ้านหรือทะเบียนประวัติ และมีเลขประจำตัว สิบสาม หลัก อ่ะ ก็คือไม่มีเลขก็คือลง ลงทะเบียนไว้ตั้งนานแล้ว ต่อมามีภูมิลำเนาและอาศัยอยู่ในไทยติดต่อกันต่อเนื่องไม่น้อยกว่า สิบห้า ปีนะคะ สิบห้า ปี ให้ผู้ยื่นคำขอยืนยันและรับรองคุณสมบัติของตนเอง คือจงรักภักดีต่อประเทศไทยและเลื่อมใสการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความประพฤติดีไม่สามารถกลับประเทศต้นทางและไม่มีจุดเกาะเกี่ยวใดๆกับประเทศต้นทาง อือหือ และไม่ปรากฏหลักฐานการมีสัญชาติอื่นค่ะ อ่า แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับการร่นระยะเวลาดำเนินงานในการให้สถานะแก่คนต่างชาติ ประกอบด้วย อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องของงานแอดมินละ เรื่องเกี่ยวกับการเก็บเอกสาร การ อ่า ตั้งกรอบเวลาการดำเนินการของหน่วยงานรัฐนะคะ ก็คือลดเวลาดำเนินการจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเหลือ ห้า วัน เพื่อให้มันเสร็จเร็ว อืม ต่อมาเงื่อนไขเขาบอกว่าหากพบภายหลังว่าขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะไม่เป็นไปตามกำหนด เพิกถอนการอนุญาตได้ โอเค ขอบคุณมากสำหรับคำถามเลยทำให้ได้อ่าน ก็ ก็โอเคนะคะ ปกติ ปกติดี คือคนที่อยู่มานานแล้วก็ไม่มีสัญชาติอื่น คืออันนี้ต้องเข้าใจเรื่อง ขั้นพื้นฐานของสิทธิมนุษยชนเนี่ย มีการระบุไว้ในสนธิสัญญาที่เราเองก็ลงนามไว้เมื่อ เจ็ดสิบ กว่าปีก่อนนะคะ ก็เป็นปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานกำหนดไว้ว่าบุคคลต้องมีสัญชาติ และโดยเฉพาะเด็ก โดยเฉพาะเด็กก็ต้องยิ่งต้องมีสัญชาติ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครไปอยู่ในประเทศไหนนานมากขนาด ก็เรียกว่าเกือบชั่วชีวิตอย่างเงี้ยนะ ก็ ก็สมควรแล้วที่จะให้สัญชาติค่ะ เพราะว่าไม่งั้นจะให้เขาไปอยู่ตรงไหนอ่ะ เขาอยู่มาตั้งนานแล้วไง ถ้า ถ้ามีสัญชาติก็จะได้มีสิทธิ์ในการสมัครเรียนทำงานและเสียภาษีนะคะ เป็นพลเมืองคุณภาพของประเทศนั้นต่อไป ยิ่งถ้าเป็นเด็กเกิดแล้วแบบไม่มีสัญชาติก็จริงๆต้องให้โดยอัตโนมัติเลยด้วยซ้ำนะคะ อืม สัญญาอะไรคะ อ๋อ ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานค่ะ มีอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด ข้อหรือ สามสิบ ข้อเนี่ยแหละ อืม ก็จะเป็นการบอกว่าถ้าเกิดใครเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย โลกนี้ในประเทศที่ลงนามร่วมกันไว้ ซึ่งก็คือเกือบทั้งโลกอะนะคะ จะต้องประกันสิทธิ์เรื่องอะไรของเขาบ้างนะ มันก็จะมีสิทธิ์ในการมีที่อยู่อาศัยสิทธิ์ในการ นับถือศาสนาสิทธิ์ในการแต่งงานสิทธิ์ในการ อะไรเยอะแยะอะค่ะ แล้วก็หนึ่งในนั้นมันก็คือสิทธิ์ในการ มีสัญชาตินะคะ สิทธิ์ในการเดินทางอะไรแบบเนี้ย อืม อ่ะคุณสรัญยูว่าแบบนี้เขาคงเข้ามาเรื่อยๆจะไหวเหรอครับ จะเข้ามายังไงล่ะคะ ก็อันนี้คือคนที่อยู่มาเกิน สิบห้า ปีแล้วทั้งสิ้น แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ จริงๆแล้วเท่าที่อ่านเนี่ยเกือบทั้งหมดก็คือเกิดในแผ่นดินไทยอะ แต่ว่ามันยังไม่เคยมีสัญชาติไง เนี่ยชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์อะไรที่อยู่ตามภูเขาตามเขตแดนอะไรอย่างเงี้ย อืม คืออยู่มาตั้งนานแล้วอะค่ะ จนกระทั่งมีทะเบียนประวัติ กับเมืองไทยอยู่แล้ว ใช่ไหม อันเนี้ยอันเก่าสุดก็คือปีสี่สอง ปีสี่สองคือกี่ปีมาแล้วอะ ยี่สิบห้าปีปะ อ๋อ นี่เขาบอกไว้ในอดีตจนถึงปีสี่สองนะ คือก่อนปีสี่สองไปอีกนะคะ คือคนที่อยู่เมืองไทยมาเกิน ยี่สิบห้าปีเข้าไปอีกอะ ก็คือเอาเป็นว่า เท่าที่ดู เอ่อ หลักเกณฑ์เนี่ย นะคะ อยู่ในไทยก่อนปีสี่สอง อันนี้อันที่หนึ่งก็คืออยู่ในไทยมาเกิน ยี่สิบห้า ปีแล้ว อันที่สองคืออยู่อาศัยต่อเนื่องกว่า สิบห้า ปี โดยที่มีการขึ้นทะเบียนเอาไว้กับรัฐ รัฐไทย แล้วก็ไม่มีสัญชาติอื่น แล้วก็มีเลขประจำตัว สิบสาม หลัก ก็คืออยู่ในระบบทะเบียนของไทยอยู่แล้วค่ะ อยู่ในระบบทะเบียนของไทยอยู่แล้ว เพียงแต่ยังไม่เคยมีการให้สัญชาติอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เป็นไปไม่ได้ที่จะ อ่า ไปเป็น ผู้มีสัญชาติของประเทศอื่น คือไม่มีความเป็นไปได้เลยเนาะ อืม ก็สมเหตุสมผลอยู่แล้วค่ะ ที่จะต้องให้สัญชาติควรจะให้มาตั้งนานแล้ว คือยังไงก็อยู่ในเมืองไทยเนี่ยหรอปะ แล้วการที่เขามีเลขทะเบียนอะไรเงี้ย ก็คือเขาก็มีไอ้สิทธิ์พื้นฐานบางอย่างในเมืองไทยอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่อาจจะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะ อันนี้เข้าใจว่าพวกนี้น่าใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลได้อยู่แล้วด้วย เนอะ แล้วก็ อยู่ในไทยเกิน สิบห้า ปี นี่ส่วนใหญ่เป็นเด็ก อืม ค่ะ มันไม่ใช่การให้สิทธิ์ให้สัญชาติกับคนเข้าใหม่ค่ะ แต่มันเป็นการให้สัญชาติกับคนที่ อยู่ที่นี่มา ตลอด แล้วก็ ไม่มีทางที่จะไปเป็นคนของประเทศอื่นได้เลยนะคะ อืม คุณเมเดย์ถามว่าไม่ใช่พม่าลี้ภัยนะคะ ไม่ใช่ เพราะว่าเรื่องการลี้ภัยของพม่าไม่ได้เกิดขึ้นมานานขนาดนั้นค่ะ มันอันนี้มันต่าง มันต่างกับคนที่แบบ หนีเข้ามาแบบโรฮิงญาหรืออะไรเงี้ยไม่ได้รวมนะคะ อันนี้มันคือ เท่าที่บริบทของของเกณฑ์ที่เขียนมาเนี่ย นึกภาพเลยค่ะ คือชาวเขาที่เขาอยู่มาแล้วตรงนั้นน่ะน่าจะเยอะ อืม แล้วก็มีคำว่ากลุ่มชาติพันธุ์ก็คือ ในตรงนั้นมันจะมีหลายหลายเผ่าอยู่เนาะ ที่เขาก็อยู่แล้วมันอยู่ในชายแดนไทยอ่ะ มันอยู่ในเขตแดนของประเทศเรา เขาอยู่ในเขตแดนของประเทศเรา มาตลอด ดังนั้นถ้าเขาไม่เป็นคนไทยเขาก็เป็นคนที่อื่นไม่ได้ เพราะเขาอยู่ในเขตแดนของประเทศเราค่ะ <laughs> แล้วบุตรที่เกิดในไทยล่ะครับ เข้าเกณฑ์ไหม ณ ปัจจุบันน่ะ เข้าใจว่าถ้าสมมติมีคนอพยพเข้ามาแล้วบุตรที่มีบุตรเกิดอะค่ะ เด็กคนนั้นจะยังยังไม่ได้สัญชาติไทยโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเป็นประเทศที่เขามีกฎหมายผู้ลี้ภัยเนี่ย เด็กคนนั้นน่าจะได้นะคะ ของเรายังของเรายังไม่ให้แบบนั้น ซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าเอาเอาเอาหลักหลักการง่ายๆคือถ้าคนเขาอยู่ในประเทศเรา แล้วเขาก็ ไปเป็นพลเมืองของประเทศอื่นไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเขาก็คลอดลูกออกมา เด็กคนนั้นจริงๆต้องเป็นเด็กไทยเลย เพราะยังไงเด็กคนนั้นก็ต้องอยู่ในเมืองไทย ถ้าเราให้มีคนอยู่ในประเทศเราโดยเรียนหนังสือเข้าโรงเรียนตามปกติไม่ได้ รักษาพยาบาลไม่ได้ สมัครเข้าทำงานเสียภาษีไม่ได้เนี่ย เราจะให้เขาอยู่ทำไมล่ะ แล้วเราก็ไม่สามารถเอาเขาย้ายไปอยู่ประเทศอื่นได้ด้วย เพราะเขาอยู่ของเขามาอยู่แล้ว ดังนั้นมีทางเดียวค่ะ คือทางเดียวที่เหมาะสมคือให้สัญชาติ แล้วก็ให้เขาได้ทำงานใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติเพื่อมาเป็นผู้เสียภาษีนะคะ โดยเฉพาะในยามที่เราอัตราการเกิดต่ำขนาดนี้ นะคะ อย่าไปหวงสัญชาติค่ะ เพราะอีกหน่อยคุณจะต้อง recruit เหมือนกับที่ตอนนี้หลายๆประเทศก็พยายาม recruit คน เราก็มีคนไทยจำนวนมากก็ไปสมัครเป็นคนประเทศอื่นเหมือนกันนะคะ อีกหน่อยจะต้องแย่งประชากรค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่มานั่งหวงสัญชาติอยู่โดยไม่มีเหตุผลนะคะ ชาติพันธุ์ค่ะ มีประโยชน์อะไรคะกับประเทศ ก็มีประโยชน์ก็คือคนที่อยู่อยู่แล้วได้มีสัญชาติไทยสามารถทำงานเสียภาษีได้ ไม่มีข้อเสียอะไรเลยค่ะ เพราะยังไงเขาก็อยู่อยู่แล้ว คือให้สัญชาติต่างด้าวหรือชาติพันธุ์ครับ ต้องอ่านให้ฟังอีกรอบไหมคะ อันนี้ต้องไปหาอ่านเองแล้วนะคะ เมื่อกี้อ่านละเอียดละ ก็คือ เอ่อ คนที่ อ่านให้อีกก็ได้ คนที่อยู่ในทะเบียนประวัติของเมืองไทยอยู่แล้ว อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ขึ้นทะเบียนอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนปี สี่สอง นะ เขามีเลขประจำตัวประเภทหกอยู่ แล้วก็กลุ่มที่รัฐไทยสำรวจเพิ่มระหว่างปี สี่แปด ถึง ห้าสี่ พวกนี้มีเลขประจำตัวประเภทศูนย์กลุ่ม แปดสิบเก้า อยู่ ก็คือคนที่อยู่ในเขตแดนของไทยอยู่แล้ว แล้วรัฐไทยเนี่ยเคยไปขึ้นทะเบียนเขาไว้แล้วนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นชาติพันธุ์ต่างๆนะคะ แล้วก็บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ภายในปี สี่สอง ก็คืออพยพเข้ามาอยู่เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วขึ้นไป เกิน ยี่สิบห้า ปีที่แล้วขึ้นไป อืม แล้วก็บุคคลที่กำลังเรียนหรือจบการศึกษาแล้ว ก็คือคนที่เขาอยู่มาแล้วก็เรียนหนังสืออยู่ที่เนี่ย แล้วก็จบการศึกษาแล้ว แต่ยังไม่มีสัญชาติ มีเด็กเหล่านี้จำนวนเยอะมากนะคะ คุณจำเด็กที่เขาได้รางวัลพับเครื่องบินชนะได้ปะคะ อันเนี้ยค่ะ นึกภาพก็คือเด็กแบบเนี้ยค่ะ คือเรียนอยู่หรือจบการศึกษาแล้ว แล้วดันไม่มีสัญชาติ ก็แปลว่าจะไปสมัครเข้าทำงานตามปกติก็ไม่ได้ใช่ไหม อืม อันเนี้ยเขาก็คือให้ ก็คือถ้าจำชื่อได้ชื่อน้องหม่องไหม เด็กแบบน้องหม่องอะค่ะ ที่เขาอยู่เมืองไทยเรียนในเมืองไทย แล้วก็ถึงเวลาถ้าถ้าเรียนจบแล้วไม่มีสัญชาติก็จะทำงานเสียภาษีไม่ได้ อันเนี้ยเขาจะให้สัญชาติก็เพื่อให้เขาอยู่ต่อไปเนี่ยแหละ ตามตามที่เขาอยู่มา แล้วก็ทำงานเสียภาษี เป็นคนไทยนะคะ มาช่วยกันเสียภาษีเป็นคนไทย แล้วก็เลือกตั้งได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ และคนที่ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศ ซึ่งเข้ามาอยู่อาศัยภายใน สิบแปด มกราคม สี่แปด ก็ประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน ที่ ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศแล้วอยู่มาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อนขึ้นไป ก็คืออยู่เมืองไทยมาเกิน ยี่สิบ ปีแล้ว และทำคุณประโยชน์แก่ประเทศ แต่ตกหล่นจากการสำรวจ คนพวกนี้ก็มีเลขประจำตัวรัฐไทยก็คือขึ้นทะเบียนไว้อยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าเลขประจำตัวประเภทศูนย์กลุ่มศูนย์ศูนย์ อืม นอกจากนี้ก็คือบุตรของชนกลุ่มน้อยและชาติพันธุ์ สิบเก้า กลุ่ม ก็คือคนที่อยู่ในเขตแดนไทยอ่ะ อยู่ตามภูเขาตรงนั้นน่ะ เป็นชนกลุ่มน้อยและชาติพันธุ์ สิบเก้า กลุ่ม มีหลักฐานการเกิดในไทยแต่ยังไม่ได้รับสัญชาติ พูดและเข้าใจภาษาไทยกลางหรือภาษาถิ่นที่ใช้แพร่หลายในพื้นที่ภูมิลำเนา อ่ะ อันนี้ก็ให้เป็นสัญชาติไทยเช่นกัน ก็ถูกต้องแล้วค่ะ คือเด็กเหล่านี้ถ้าเขาเกิดในเมืองไทย พ่อแม่ก็อยู่ในเมืองไทย พ่อแม่ก็ขึ้นทะเบียนกับรัฐไทยมาตั้งนานแล้ว แล้วจะไม่ให้เขามีสัญชาติไทย แล้วจะให้เขาไปมีสัญชาติที่ไหน เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ อืม ใช่ค่ะ เลือกตั้งได้เสียภาษีได้ แล้วก็ก็จะได้สิทธิ์ตามสิทธิ์ของพลเมืองไทยที่ที่พึงจะได้ค่ะ ทำไมต้องรวบรัดเร่งรีบขนาดนี้ครับ มันรวบรัดยังไงคะ เขาอยู่มาเกินยี่สิบห้าปีแล้วมันรวบรัดเหรอ เขาขึ้นทะเบียนกันมาเป็นยี่สิบปีแล้วยังไม่ได้สัญชาติ อันนี้ไม่เรียกรวบรัดละค่ะ มัน คือเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่แบบ ช้ามาก นี่โบก็ดีใจนะที่ได้เห็นข่าวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระค่ะ ที่จะไม่จัดการให้มันเสร็จๆไป มันต้องปรับ mindset กันนะ คนไทยในในวันนี้ มันต้องมันต้องปรับ mindset ว่า โลกในวันนี้ มันไม่ใช่โลกของการชาตินิยมประเภทปิดประเทศอะค่ะ แต่มันเป็นโลกของการที่ทุกอย่างต้องเปิดเพื่อให้เกิดการไหลเวียนให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะใช้ทรัพยากรแล้วก็ร่วมกันพัฒนาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุด เพราะว่าทุกวันนี้ทุกประเทศอะอัตราการเกิดน้อยลงหมด แต่ของไทยเนี่ยมันน้อยในขั้นที่มันจะวิกฤต แล้วเราก็เข้าสู่สังคมสูงวัยแล้วด้วย ดังนั้นการจะ มีทัศนคติเหมือนคนอยากปิดประเทศอะ มันจะไม่สอดคล้องกับบริบทสังคมยุคปัจจุบันอีกต่อไป